เฮ้ย เห็ดอ่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วโผล่อีกแล้ว เมื่อกี้เดินผ่านนะเพิ่งตุบๆเองค่ะทุกคน ตอนแม่ตอนแดดยังไม่ออกเท่าไหร่นะตอนนี้เริ่มมีแล้ว เริ่มออกก้านแล้วค่ะทุกคน นี่ก้าน นี่ค่ะก้านนะคะ นี่นี่หัว นี่หัวดอกเห็ดนะคะ เห็ดร่างแหนะคะ ยังไม่เห็นร่างแหนะจ๊ะ เพิ่งเดินผ่านไปสักครู่นี้เองพอเจอพอแดดออกแค่นั้นแหละ เริ่มมีก้านขึ้นมาแล้ว เห็ดร่างแหจ้ะเพิ่งออกนะจ๊ะนี่ค่ะกำลังตุบๆอยู่ เอออ่า มีก้านออกมาแล้วนี่เราต้องตุบๆอยู่ตรงนี้ และนี่ก็กำลังขึ้นใหม่ค่ะทุกคน นี่ นี่ เมื่อกี้นี้แหม่มเดินมานะคะ เดินมาเขาเพิ่งตุบๆแบบนี้เองอ่ะทุกคน นี่นี่นี่เขาเพิ่งตุบๆแบบนี้เอง นี่นี่ก็ออกใหม่เนี่ยตุบๆเดี๋ยวก็คงจะ มีกงมีก้านขึ้นมานะคะ นี่ค่ะตุบๆนี่ นะ เผลอแป๊บเดียวอ่ะพอได้แสงแดดออกก้านเลย นี่เห็ดร่างแหค่ะทุกคน ออกมาอีกแล้ว ตรงนี้ทำไมมีแต่เห็ดห้างร่างแหอ่ะไม่มีเห็ดอื่นบ้างเลยเหรอ เห็ดปวกไม่มีให้ขึ้นบ้างเหรอ เนี่ยดอกเล็กๆก็มีนี่ เห็ดร่างแหทั้งนั้นเลยอ่ะแถวเนี้ย ขึ้นบ่อยนะ ไปดูซิมีตรงไหนอีกไหม นะจ๊ะบางทีเขาขึ้นตุบๆมาแล้วเรา เราไม่เห็นไง ไปดูดิดูดิ ดูดิ จะมีตุบๆแถวไหนไหม ดูดิ เอ้า อันนี้ใช่ปะเนี่ย นี่ค่ะทุกคน นี่ เขาจะตุบๆแบบนี้ก่อนนี่แล้วเขาก็จะ ขึ้นเป็นก้านมาเนี่ยค่ะทุกคนนี่ตุบๆเนี่ยตุบๆอย่างเงี้ย เราก็จะออกก้านนะคะ ออกรวงออกเป็นแห่ออกมานะจ๊ะ โอ้ยแถวนี้มีแต่เห็ดร่างแห่ทุกคน น่าจะเป็นเห็ดปวกเนาะจะได้กินได้ เสียดายจัง นะเห็ดร่างแห่ทั้งนั้นเลย แถวเนี้ย นะ เดี๋ยวก็ต้องเห็นอีกแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวต้องเห็นอีกแน่เอ่ยเนี่ยแบบตุบๆนะ สัก วันเดียวนั่นแหละก็จะบานนะคะเป็นก้านเป็นบานเป็น เป็นโคนขึ้นมานะคะ นี่จ้า นะ เห็นนางแหจ้าเห็นเกือบทุกวันเลยอะนะคะ นี่ก็อีกนี่ค่ะ ตุบๆเต็มเลย นี่ก็อีกแล้วตุบๆค่ะนี่ค่ะ เนี่ย เขาจะขึ้นตุบๆอย่างนี้ก่อนนะคะนี่ค่ะนี่ก็ตุบๆเนี่ย เห็ดร่างแหทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ นี่ตุบใหญ่นะนี่ นะ โอ้ยทำไมมีแต่เห็ดร่างแหอ่ะ ตุบๆเต็มเลยค่ะทุกคน แม้ว่าน่าจะมีอีกแหละนะเพียงแต่เราไม่ได้สังเกตนะเพราะว่าสีเขา สีเขาเอ่อ คล้ายอ่าสีเขาเป็นสีกับอ่าพื้นดินเลยอะนะนี่ นี่ก็ตุบๆนี่ นี่นี่ก็ตุบๆนี่ดูสิ มีอีกไหม น่าจะมีนะทุกคน นะ เออ คือสีเขาเหมือนกับพื้นดินน่ะสีเขาเหมือนกับดินเลยอ่ะ ถ้าเราไม่สังเกตไม่ดูดีๆก็จะ เอานี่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 อีกแล้วนี่อีกแล้วเห็นไหม สีเดียวกับดินเลยแต่เราต้องจ้องดูนะ นี่ เอา นี่ นี่ไม่บานหรือหรือกำลังจะบานก็ไม่รู้เนี่ยตุบๆอยู่ นะคะ เอ๊ะแปลกๆนะ ทำไมเขาอยู่แถวแถวเอ่อกอง อ่ากองกอไผ่เนาะแล้วก็จะเป็นเห็ด เห็ดร่างแห่เนาะ กอไผ่ที่อ่า เอ่อเนี่ยลำไผ่อะนะแล้วก็จะ เป็นเห็ดร่างแห่นะคะทุกคน แม่สังเกตนะตรงนี้ตรงนี้จะเป็นแบบ กองกกองอ่าท่อนไผ่เนาะที่เราเอา ถอน ออกจากฝักหลักอะเนาะแล้วเราก็มากองไว้แถวนี้เขาก็ผุไปเรื่อยๆก็เลยมีเห็ดนี้ขึ้นละจ้า นะคะ เนี่ยเป็นกองไผ่นะคะทุกคน กองตอ่าหน่อไผ่นะ เนาะแล้วเขาจะขึ้นแถวๆนี้ด้วย แถวๆนี้ก็จะเป็นอ่าเนี่ย เศษ เศษต้นไผ่อะ เนาะแล้วก็จะมีเห็ดนี้ นะคะ ตุบๆหลายที่มากเลย นะ ต้องสังเกตนะว่าสีเดียวกันกับพื้นดินเลยอะนะคะนี่ เห็ดร่างแหจ้า นะจ้าเราเห็นทุกวันเลยแหละนะเพียงแต่ว่าบางวันก็แค่ตุบๆเนาะแล้วเราก็เดินไปเดินมา เราก็เหยียบไปมั่งเขาก็เลยไม่บานนะจ้า